สำหรับอาหารเย็นนะครับสวัสดีค่ะกับช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official อ๋อขออยากคนเด้อครับคน ว่าเนื้อปลาอยู่ข้างบน เออ อืม โอเค พอแล้ว สุกมากๆแล้ว
แม่น่ากินอ่ะ
พอละพี่ไหนมาเนี้ย อาหารเย็นนะคะ แกงส้มมะละกออืมคาวจัง โอ๊ย เปิดเกียร์ให้หน่อย เกลียเกลียเกลีย
เอาเกียร์บอก
มันไม่เค็ม
ว้า มาแม่เกียร์เปิดเกียร์แล้ว
ออกเปรี้ยวนิดๆ
ใส่เกียร์หลายๆเด้อ
นี่นะคะ อันนี้เกลือค่ะเกลือ ใส่เกลือแล้วแล้วนะคะเสร็จเกลือแล้วแล้วก็เดี๋ยวปรุงรสอีกนิดนึง นี่ค่ะชูรสนัวๆนะคะ ชูรสนัวๆแล้วก็ จะตามด้วย อันนี้คือ เคล็ดลับเฉพาะตัว นี่คือเคล็ดลับเฉพาะตัวนะคะ การทำ แกงส้มของเราจะนี่นะคะปลาร้าแซ่บปักแดงนะคะ โอ้ย มือมันหลายมือพอ นี่ค่ะชูรสละใส่นิดนึงนะคะปลาร้าแซ่บปากแดงค่ะได้ อืม อีกนิดนึงโอเค เสร็จแล้ว เราผ่อนไฟ ปลาสุกแล้ว ฮะ เวนค่ะเวนเวนอยู่ไหน โอ้ยเนื้อปลาอยู่ไหนหมด
อุ๊ยน่ากินจังเลย
ไผ่ตักคันคือทันเด้อจ้าบ่ทันก็คือ หมดตามระเบียบนะคะ ถ่ายรูปให้หน่อย จียอนถ่ายรูปลงกลุ่มให้หน่อยห้าโมง สักห้าโมงเนาะ
ห้าโมงตรงอย่างเงี้ยเหรอ
ซ้อมหกโมงใช่ไหม สักห้าโมงห้าโมงสิบก็ได้ห้าโมงก็ได้ไม่กี่โมงแล้วป่ะ
บ่ายสาม
อืมสักห้าโมง โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ทานข้าวห้าโมงเย็นนะคะเด็กๆวันนี้ ขออนุญาตปิดฝาหม้อนะคะ ปิดฝาหม้อไว้แล้ว แต่ยังไม่ชิมนะคะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะอร่อยไม่อร่อยขึ้นอยู่กับดวงนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ น่ากินเหมือนคนไหม เราน่าจะเอาถั่วมาใส่เนาะ ใส่ถั่วฝักยาวเพิ่มเขียวไหม ใส่ถั่วฝักยาวเพิ่มสีเขียวไหมเอาไม่หรอกเปลือง แล้วแต่ แล้วแต่ ไม่ได้แคร์แคร์ทำไมเพราะว่าทุกวันนี้ใช้โปรเทค เอา ก็จะไปแคร์ทำไมก็ใช้โปรเทคไหม ไม่ได้แคร์กับสื่อขนาดนั้นนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับ เอฟ ซี ทั้งหลวงหลาย โอ้ กูนี้จะพูดไว้พ่ออยู่เนาะเสียงเพลงนี่ โอ้โหโอ้โหอย่างเดียวนี้อย่าฟ้าวเปิด กูได้ยินอยู่ เสียลงก็เอาลงด้า ขอบคุณเจ๊แสงนะคะที่เลี้ยงน้ำซ้อกุ้ง ขอใจเจ้าหลับไปฮึ
เอาไปยังไรกับติ๊ก เอากาแฟนะครับผมเอาน้ำแข็งก้อนเย็นๆนะครับ
ก้อนเย็นไม่มีค่ะตอนนี้คือบ่ายสาม มาแล้วมาแล้วมาดู อีกนิดนึง โอ้ยพอดีเลยนะตั้งวง
ต้องสุมการค้า
ซ่องสุ่ม ซ่องสุ่ม ติดมินแท้
ไม่มี เป็นช่วงรอยต่อพอดี
โอ
มันขึ้น้มานั่งมันไม่ใช่ขึ้นไปโยก น้ำหนักรับได้ประมาณห้าสิบตัน
ห้าสิบกิโลกรัม ตีนเหยียบที่อ้ายเถ่าเอ้ย เหยียบไม่เป็นกระดานไว้ก่อน โหโหอะไร เศร้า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 เนี่ยคอยหัวอะไรเถอะแห้งล่าลอยอยู่ ขึ้นไปโยกไหมโยกกับสมโยกเลยโยกไปเลยแหละนะ
มันลดหลายบ่ครับ
ติดรถไว้ครับผม เจ๊ลำพันธ์ป่าหน้าแกติดสตาร์ทรถไว้ แกบอกว่าจะเอาแบตแต่ไม่ใช่นะคะ คือน้ำมันรถมันเยอะก็เลยลองสตาร์ทดูเอามันได้ขนาดไหน ขอบคุณทุกการติชม ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official วันนี้ก็กับข้าวเราเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะสำหรับแกงส้ม แกงส้มปลานิลสด แต่ปลาสวยมากปลาพลอยพลอยย่านเปื่อยต่างหากปลาไหมปลาย่านเปื่อยมันพลอย
โอ้ยแบบอันนั้นสุดแล้วเขาก็ปลาลงปุ๊บเราเอาขึ้นเลยปิดเลยจ้า
บอกปิดแล้วปิดแล้วปิดไฟแล้วปิดแล้วแล้วมันจะเปื่อยพอดีกินเลย แบบเปื่อยๆไม่ได้ตั้งใจให้กินเนื้อปลานะคะ คือตั้งใจให้กินมะละกอ
มันเป็นคนล่างป่าครับมันอย่างมันอย่างมันเข้าไหม
ข้าวข้าวเดียวเบิร์ด <laughs> อาหารที่กรุงเห็ดมิตรอ่านข้าวๆครับ
ข้าวเดียวเบิด
ข้าวเดียวเบิร์ดมื้อแรกนี่สิท่านกันบ่แค่นั้นล่ะข้าวฉันเดียวหุงนี่นี่บอกอัน ข้าวยังไม่หุงเลย โอเค
เฮ้ยตื่นเที่ยง
เฮ้ยมันโยกบ่
แต่มันโยกจริง
โอเคครับผมกันมันโยกนะครับผมกันโยกแล้ว คลิปนี้เก็บไว้แค่นี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดตามช่องคุณคุณพล Official นะคะ สวัสดีค่ะ